สวัสดีครับ พบกับพาใจ Channel กันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้พาใจ Channel มีข่าวมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับแฉบริษัทขนส่งเอกชนเจ้าดังสีส้ม พนักงานแห่ลาออกกันยกแผง ปล่อยพัสดุกองเป็นขยะ นี่แหละเหตุผลที่ส่งของช้า ด้านพนักงานส่งของเปิดใจว่าทำงานหนักจนท้อ ผู้บริหารไม่เห็นใจลูกจ้างตัวเล็กๆกันเลย กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางกรณีสาวผู้ใช้ Facebook ท้องฟ้าสีคราม โพสต์แฉการทำงานของบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนเจ้าดัง หลังเธอส่งสินค้าให้ลูกค้า แต่นานผิดปกติ จึงเดินทางไปเอาสินค้าด้วยตัวเองที่คลังสินค้าหนองแขม เพื่อไปส่งให้ลูกค้าอีกที แต่สภาพที่เห็นทำให้อึ้งไปเลย เพราะพัสดุถูกกองทับถมกันไว้ สภาพมั่วเละเทะไปหมดสำหรับใครที่ส่งของมายังฝั่งเขตหนองแขม เขตบางแค เขตบางหว้า แถบฝั่งธนบุรี จะต้องรอนานหน่อยนะครับ โดยที่เขตบางแวกพนักงานที่คลังแจ้งว่าไม่มีพนักงานส่งของมารับสินค้าและไปกระจายให้กับลูกค้านะครับ เพราะพนักงานแห่ลาออกกันหมด นอกจากนี้ยังมีคนลาออกในอีกหลายสาขา จึงทำให้การส่งของล่าช้าอย่างมาก ส่วนภาพที่เห็นเป็นเขตหนองแขมนะครับ เป็น1ใน 10 กองที่วางอยู่ในคลัง สภาพเหมือนกองขยะ ซึ่งตนก็หาของไม่เจอ ต้องให้พนักงานมาช่วยรื้อ ส่วนตนกว่าจะตามหาของที่คลังสินค้านี้ได้ ต้องไปตามขอเบอร์กับช็อปส่งของ ซึ่งทางช็อปหวงเบอร์คลังสินค้ามาก ตนไม่เข้าใจว่าหวงทำไม ไม่คำนึงถึงความเสียหายของร้านค้า และความเสียหายของผู้บริโภคบ้างเลยหรือครับ โดยเฉพาะร้านค้าที่ส่งของแบบเก็บเงินปลายทาง ตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างมาก เพราะต้องการเงินไปหมุน และรอเงินเข้าบัญชีอยู่ แต่บริษัทส่งของกลับไม่สนใจใยดีเลย นอกจากนี้เจ้าของโพสต์ยังเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวกระปุก .com ว่า โดยทราบจากพนักงานส่งของที่เพิ่งลาออกว่า ตอนนี้พนักงานทยอยลาออกกันเกือบหมด เพราะท้อสู้ไม่ไหว ตอนไม่มีงานบริษัทก็บีบคนให้ออก พอช่วงไหนมีงานเยอะ คนไม่พอส่งของล่าช้า ก็ให้พนักงานวิ่งส่งของ 70-100 ที่ขึ้นไป แต่ได้เงินเท่าเดิม แถมช่วงโควิด-19 คนส่งของกันมากขึ้น ไม่มีสวัสดิการอะไรให้กับพนักงานเลยทำให้พนักงานไม่มีกำลังใจที่จะทำงานต่อ ผู้บริหารไม่เคยเห็นใจพนักงานตัวเล็กๆ เอาแต่ได้อย่างเดียวนะครับ